พม่าไม่สลดค่ะ โดนจับคาสะพานหลังแอบขนน้ำมัน สามร้อย ลิตรลอบเข้าเมียวดีค่ะ นี่นะคุณผู้ชมตามที่รัฐบาลไทยเนี่ยตัดไฟฟ้าตัดน้ำตัดระบบสื่อสารรวมไปถึงน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ให้ส่งออกไปประเทศเมียนมาเพื่อตัดช่องทางของกลุ่มจีนเทาหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดหนักอยู่แถวแนวตะเข็บชายแดนของประเทศไทยหลังจากที่ทางการไทยค่ะดำเนินการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าสองจุดใหญ่จากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาก็คือบริเวณบ้านห้วยม่วงนะคะหมู่หกกำลังส่งสิบเมกะวัตต์แล้วก็บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบ้านวังตะเคียงใต้หมู่เจ็ดกำลังส่งเนี่ยสี่เมกะวัตต์นะซึ่งทั้งสองจุดค่ะตั้งอยู่ในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากรวมทั้งมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็น้ำมันนะที่ไปยังเมียนมาเพื่อแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะปัญหาการค้าคนนะแล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติโดยคาดว่าการตัดจ่ายกระแสไฟฟ้าสองจุดนี้ส่งผลกระทบต่อชาวเมียนมาอย่างมากค่ะโดยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ปั๊มน้ำมันในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็มีรถจากฝั่งประเทศเมียนมาค่ะข้ามพรมแดนมายังฝั่งประเทศไทยโดยผ่านด่านแม่สอดเพื่อเข้ามาเติมน้ำมันกันเป็นจำนวนมากและก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรถหรูมีราคาแพงซึ่งคาดว่าน่าจะเติมน้ำมันเพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำมันที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศไทยเนี่ยได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าและก็งดการขนส่งน้ำมันข้ามไปยังประเทศเมียนมาโดยหลังจากที่ประเทศไทยนะคะได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าพื้นที่หลายจุดในจังหวัดเมียวดีโดยเฉพาะที่เมืองชเวโกโกค่ะหลายจุดยังคงมีไฟส่องสว่างโดยที่ก่อนหน้าที่ประเทศไทยจะมีการตัดกระแสไฟฟ้าประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะที่เขตเมืองชเวโกโกเนี่ยเขาได้มีการเตรียมการนะโดยนำเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่จำนวนหลายตัวซึ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างเพียงพอในบางจุดโดยเฉพาะพื้นที่ที่คาดว่าเป็นแหล่งของทุนจีนเทานั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนพื้นที่โดยรอบเนี่ยแหล่งข่าวได้ข้อมูลว่าประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่โดยเฉพาะเขตเมืองเมียวดีที่เป็นอาคารพาณิชย์ หนึ่งถึงสอง ชั้นหรือว่าร้านค้าในตลาดเมียวดีไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากการตัดไฟมากเท่าไหร่ค่ะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้ไฟฟ้าจากการปั่นด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของตัวเองมานานกันหลายปีแล้วเหตุเพราะว่าไฟฟ้าที่มาจากรัฐบาลไม่มีความเสถียรติดติดดับดับกันมาโดยตลอดแล้วบางส่วนนะก็หันมาใช้พลังงานทางเลือกได้แก่โซลาร์เซลล์แต่ปัญหาที่ประชาชนทั่วไปในเมืองเมียวดีกำลังประสบในขณะนี้ก็คือการกักตุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมีจำนวนจำกัดค่ะแต่ประชาชนต้องนำน้ำมันมาใช้ในการปั่นไฟซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านกังวลใจกันเป็นอย่างมากหากน้ำมันขาดแคลนและสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่เมืองเมียวดีก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ซึ่งอยู่คนละพื้นที่กับเมืองชเวโกโกค่ะแล้วก็ล่าสุดวันนี้นะคะเหมือนว่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะไม่พอกันแล้วค่ะเพราะว่าทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะคะกองร้อยรอสี่ สามสาม ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สอด แล้วก็ด่านศุลกากรแม่สอด ตรวจสอบรถบรรทุกขนส่งสินค้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง บ้านวังตะเคียนใต้หมู่เจ็ด ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังทราบข่าวค่ะว่ามีชายชาวเมียนมาถือหนังสือผ่านแดนชั่วคราว ขับรถบรรทุกทะเบียนเมียนมาขนน้ำมันเชื้อเพลิงอำพรางไปกับสินค้าของชาวเมียนมา และเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจภายในรถยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นเซนเตอร์ก็พบถังพลาสติกบรรจุน้ำมันนะจำนวน หก ถัง เป็นถังขนาด สองร้อย ลิตรจำนวน หนึ่ง ถัง ถังขนาด สามสิบ ลิตรจำนวน สอง ถัง และก็ถังขนาด ห้า ลิตรจำนวน สาม ถัง รวมน้ำมันประมาณ สามร้อยห้า ลิตรค่ะ ซุกซ่อนอยู่ใต้กองสินค้าอุปโภคบริโภคที่บรรทุกกันมาเต็มท้ายรถ โดยนายเรนเรนนะคะ เป็นหนุ่มเมียนมาคนขับรถ บอกว่าซื้อน้ำมันมาในราคา แปดพัน บาท เพื่อส่งไปทางฝั่งประเทศเมียนมา โดยจะมีการขนปะปนอำพรางมากับสินค้าอุปโภคบริโภคและก็อาหารสดค่ะ แล้วตอนแรกนะทำเชิดว่าไม่แคร์สักพักค่ะเริ่มโทษทุกคนทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง จนล่าสุดนะคะอยู่กันไม่ได้แล้วต้องลงทุนลักลอบขนน้ำมันฝ่าฝืนมาตรการกันแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ต้องสืบสวนกันต่อด้วยนะคะเนี่ยว่าการที่ลักลอบทำกันขนาดนี้เพราะเริ่มลำบากกันจัดแล้วหรือเปล่าค่ะ